สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เชื่อแล้วว่าภรรยาหลอก สามีถูกรางวัลที่ 1 มั่นใจแล้วว่าภรรยาหลอก จึงแจ้งความ โอดลูกอายที่แม่ทำไว้ ไม่กล้าไปโรงเรียน สามีถูกรางวัลที่ 1 เผยมั่นใจว่าภรรยาหลอกจึงแจ้งความ โอดลูกอายที่แม่ทำไม่กล้าไปเรียน ยืนยันไม่ได้โอนเข้าด้วยความเสน่หา แต่เป็นการฝากไว้ในบัญชีเท่านั้น 19 พฤศจิกายน 2565 พันตำรวจโทสมศักดิ์ เกตพิบูล สารวัตรสอบสวน สภ.ธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เดินทางเข้าพบนายมนิต สงวนนามสกุล อายุ 49 ปี เพื่อติดตามความคืบหน้า คดีถูกนางอังคณารัตน์ สงวนนามสกุล อายุ 45 ปี ภรรยาที่อยู่กินกันมา 26 ปี ได้หนีตามผู้ชาย พร้อมกับสมุดบัญชีธนาคาร ที่มีเงินจากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 พันตำรวจโทสมศักดิ์กล่าวว่า จากการพูดคุยกับนายมนิตยืนยันว่าต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาที่หนีไปกับผู้ชาย ซึ่งรู้เพียงแต่ว่าชื่อว่านายวิทยาไม่ทราบนามสกุล และต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมาดำเนินคดีและเอาเงินมาคืน ขณะที่นายมนิตกล่าวว่าทีแรกตนว่าจะไม่แจ้งความแล้ว เพราะภรรยาโทรมาว่าขอให้หยุดให้ข่าว โดยขอเวลาสัก 1-2 วันจะกลับมาบ้าน เอาเงินมาคืนทั้งหมด รวมถึงยืนยันว่าไม่ได้หนีไปกับผู้ชาย แต่ขัดใจที่ลูกชายพูดด้วยไม่ดี หนีไปเพราะความโกรธ ตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้ว เดี๋ยวจะกลับมา ทีแรกตนก็เชื่อ แต่ปรากฏว่าวันนี้กลับติดต่อไม่ได้อีก ตนปรึกษาทุกคนดูแล้ว มั่นใจว่าภรรยาน่าจะหลอกลวงเพื่อถ่วงเวลา ประวิงเวลาไม่ยอมคืนเงินที่หนีไปกับผู้ชายมากกว่า จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดี เพราะแน่ใจแล้วว่าภรรยาไม่มีความจริงใจ สาเหตุที่โอนเงินเข้าบัญชีภรรยาเพราะตนไม่มีบัญชีธนาคารของตัวเอง ตนเขียนหนังสือไม่ค่อยได้ ส่วนที่ภรรยาอ้างว่าลายเซ็นหลังสลากเป็นลายเซ็นภรรยานั้น เพราะตนเขียนหนังสือไม่ได้ เลยให้ภรรยาเซ็นแทน ยืนยันว่าการโอนเงินเข้าบัญชีภรรยาไม่ได้โอนเข้าให้ด้วยความเสน่หา แต่เป็นการฝากไว้ในบัญชีเท่านั้น ตอนนี้มั่นใจว่าภรรยาหลอกแน่นอน ส่วนหลังจากได้เงินคืนแล้ว ค่อยคุยกันอีกที ตนอาจจะถอนแจ้งความหากกฎหมายสามารถทำได้ เพราะเห็นแก่เคยอยู่ด้วยกันมา หลังจากได้เงินคืน หากไม่มีที่ไป ก็อาจจะให้พักในบ้าน ให้อยู่กับลูกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ลูกสาวอายุ 11 ขวบ เรียนป.5 คิดถึงแม่มาก จนไม่อยากเรียนต่อ แต่อาจจะไม่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบเดิมสักระยะ เพื่อดูใจกันก่อน ที่สำคัญขอให้คิดถึงลูกคนเล็ก ตอนนี้ลูกไม่อยากไปโรงเรียน เพราะเสียใจมากที่แม่ทำเช่นนี้ และอายเพื่อน ตอนนี้อยากย้ายไปเรียนที่อื่น หรือไม่ก็อาจจะออกจากโรงเรียนไม่เรียนต่อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ